คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ ก็อยู่กับช่องหมกสีหยอยหรือน้องหมกคนนี้คนดีและคนเดิมกันนั่นเองนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กันหน้าเกม Mahjong Way 1นะคะทุกคนก็มากันในช่วงเวลา jackpot time นะ เป็นรอบ 11 โมงถึงเที่ยงนะ มี 2 ค่าย PG กับ BNG เกมนะ มีมาจอง1กับผู้จิ๋วนะ เกมที่ เราเล่นอยู่บ่อยๆเนาะ แต่ว่าผู้จิ๋วนี่ก็นานๆเล่นที มาตามเพื่อนๆกันหน่อยนะทุกคน มาจอง1กะว่าจะตามมาหลายวันแล้วนะ เห็นว่ามีคนแตกเยอะมากเลยนะ มาจอง1อ่ะนี่ 17,000 ไม่ตามไม่ได้แล้ว เหมือนเดิมทุกคนสำหรับกลุ่ม Jackpot Time นะคะ ก็จะเป็นกลุ่มที่จะไว้แจ้งเกมนะคะ ที่มีโอกาสแตกดีที่สุดนะ ลูกหายไปไหน นอกจากจะเอาไว้แจ้งเกมนะคะ ก็ยังเอาไว้พูดคุยกับเพื่อนๆภายในกลุ่มด้วยนะ นี่เพื่อนๆไปเล่นเกมอะไรแตกไม่แตกก็จะแคปมาลงให้ดูกันภายในกลุ่มนะคะทุกคน แต่ส่วนใหญ่ช่วงนี้ก็ จะเน้นไปที่มาจองมากกว่านะมีทิกให้ด้วยนะ ทิกที่6อะไรเอ่ยอะไรเอ่ยนะทุกคน มีทิกที่1ทิกที่2ทิกที่3นะ เราต้อง ตามทิกในเพื่อนๆในกลุ่มกันบ้าง โอเคสำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้ากลุ่มนะคะ หมกก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ทุกคนที่คอมเมนต์แรกเหมือนเดิมเลย ถ้าพร้อมแล้วเราไปเล่นกันเลยดีกว่านะคะทุกคน ไป let's go มาค่ะทุกคน ทุนวันนี้ 537 บาท
可以看到你的牌了哦。
ขอปรับ bet หน่อย วันนี้ขอเดิน bet 10นะ bet 8นี่ มาจองนี่คือ ไม่ค่อยอยากจะเดิน bet 8สักเท่าไหร่นะทุกคน เพราะว่าเล่น bet 8ทีไรคือเกลือหนักมาก
二条，
Turbo auto หน่อยสิ30หมุนไป วันนี้ มาจองนะทุกคนที่เปิดให้ดูเนาะมาจอง1 แตกเยอะมากเลย
五条，二条，东园一点红，
แต่ว่าเราไม่ได้ดูนะว่าเขาเล่น bet อะไร ทำไมแตกเยอะมาก 10,000เลยอะ
全中，
2ตัวแล้ว
五条，二条，
5ขีดสวยคูณ3
五条，
6บาท
二条，
ถือว่าไม่ได้เกลือมากนะ ยังได้อยู่
东园一点红。
2 บาทไม่ได้เกลือมาก ไม่ได้เกลือเท่าไหร่เลย 30 หมุน อ่ะ จบเหลือ300
五条。
อ่ะ ฟรีแรกเหลือ300เข้าฟรีถือว่าโอเคนะ ไม่ได้มาเร็ว ก็มาเร็วอยู่ทุกคน แต่ก็ไม่ได้แบบกดทีเดียวเข้า อ่ะ สวย คูณ4คูณ6คูณ10แล้ว สวย ตัวใหญ่150โอ้โห หมุนแรกก็คือปาไป700เอ้ย700 800
二条。
วาย3ตัวไปดี สวย
五条。
เฮ้ย 278อ่ะ เบ็ด10ได้มา1,100
东园一点红。
อื้อหือ ต่อเนื่อง ต่อเนื่อง โอ้โห 1,700ไอ้เหี้ย ปีเดียว จากเหลืออยู่300ขึ้นมา2,000ในฟรีเดียวได้มา1,700อ่ะ ปรับเบ็ดเลยจ้ะ รออะไร ไปเลยเบ็ด20ต่อ
二条。
ขอเข้าฟรีเบ็ด20อีกสักรอบหนึ่งก็น่าจะพอแล้วนะทุกคน แต่ว่าถ้ามันจะเข้าฟรีแล้วก็ต้องมาลุ้นอีกทีนะว่ามันจะจ่ายหรือเปล่า
东园一点红。
อื้อหือ30หมุน
两倍
อื้อหือ60 บาท
两倍
อื้อหือเกือบแล้ว เกือบแล้ว นิดเดียว คอมโบเดียวเท่านั้นก็คือเข้าฟรีเลย แต่ไม่ไง เจ็บอยู่ เบ็ด20 ถ้ามันว่าวอย่างนี้ก็คือ bet 20นี่คือเจ็บอยู่นะทุกคนหนักเลยอะ เหลือ1,600หายไปแล้ว400 500
二条，五条，
โอ้โห โอ้โห
二条，
18 บาท auto 2รอบแล้วนะ60หมุนแล้วนะ
东园一点红。
ขาดทุนยับ อ่ะ ไม่ละกัน auto auto คือ ไม่ได้เรื่องเลย แต่บางคนเขาก็ turbo auto เล่นได้นะทุกคน แต่ทำไมเรา auto ไป30หมุนแล้วคือเกลือแบบ
东园一点红。
หนัก หนักเลยอะ หายไปแล้ว800
二条
สวย อ่ะ กดเอง
二条，东园一点红，
五条，
东园一点红。
ต่อไปคูณ5
全中，
5ขีด
五条，
สวย โอ้โห กว่าจะเข้า ยังดีที่เหลืออยู่1,500นะทุกคน ถ้าปั่นไปแล้วเหลือแบบ200-300นี่คือไม่ได้แล้วนะ ไม่ได้แล้ว
二条，
4倍，
8万，
6倍，10倍，2倍，
二条，
4倍，2倍，4倍，
五条，二条，
สวย คูณ6
6倍，
สวย อุ้ย 2,000
10倍，
2,522
2倍，
แล้วคูณ6ด้วยนะ ไม่ใช่คูณ10
4倍，
8万，
6倍，2倍，
แล้วคือแตก 2,000 แล้วก็ว่าวรัวๆเลย อ่ะ 2,900 โอเคทุกคนพอแค่นี้ดีกว่านะสำหรับทุน500ก็ได้กำไรมา 3,900 นะทุกคน อ่ะโอเค ถือว่าโอเคอยู่นะ อ่ะก็สำหรับคลิปนี้นะก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็สำหรับใครที่ชอบนะหมกก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ โอเคไปละทุกคน บ๊ายบาย
好歹让我吃。